สวัสดีครับ ในนามของสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันตก จังหวัดเพชรบุรีก่อนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมงาน กินหอยตกหมึก วันนี้มีพิธีเปิด เรามีเชฟห้าโรงแรมดังนะครับ ตั้งแต่จากเชอราตันยกมือขึ้น เชอราตันครับ สปริงฟิลด์มาไหมครับอ๋อ สปริงฟิลด์ เอฟ ซี ฟูรามาเอ็กซ์คิวทีฟแล้วก็ ลองดีชะอำ จากไหนครับ วิลันดารีสอร์ท เห็นไหมครับห้าโรงแรมดังจะมาปรุงอาหาร อาหารเมนูคือปลาอกแร้ เป็นปลาพื้นบ้านของชะอำนะครับ เดี๋ยวทุกท่านจะได้ชิมกัน นะครับ มีห้าเมนูหลักที่เรามารังสรรค์เพื่อการสร้างสรรค์นะครับ ผมจะให้เชฟแต่ละท่าน พูดถึงเมนูของแต่ละโรงแรมนะครับ งานนี้เราเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ วันเสาร์ที่สิบ ไปถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ ท่านที่มาท่องเที่ยวชะอำนะครับ หรือมาเยือนเพชรบุรี มาช่วงวันนี้หรือวันต่อๆไปถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ ขอบคุณมากครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับ ขอบคุณ
จังหวัดเพชรบุรี โดยการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวมาอย่างต่อเนื่องณัฐวุฒิ เพชรพรหมศรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีที่เคารพอย่างสูง ผมในนามประชาชนชาวชะอำและนักท่องเที่ยวผู้เข้าร่วมงานทุกท่านรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดเทศกาลกินหอยตกหมึกแอทชะอำในวันนี้ ผมขอกราบเรียนถึงรายละเอียดการจัดงานโดยสังเขปเพื่อโปรดทราบดังต่อไปนี้ ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ และจังหวัดเพชรบุรีได้มีวิสัยทัศน์ที่ต้องการพัฒนาเมืองให้น่าอยู่ น่ากิน น่าเที่ยว โดยเน้นการนำวิถีชุมชนท้องถิ่นเป็นตัวขับเคลื่อน เพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าในพื้นที่ ซึ่งจะเป็นการกระจายรายได้ ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบุรีและประเทศต่อไป
เรียนท่านนุกูลพรสมบูรณ์นะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองชะอำท่านนายอำเภอชะอำแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนรวมถึงพี่น้องทุกคนที่มาร่วมงานนะครับต้องขอ ชื่นชมทางเทศบาลเมืองชะอำโดยทีมงานของท่านนายกนุกูล พรสมบูรณ์สิริทุกท่านนะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆขึ้นมาต่อเนื่องนะครับเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ในปีนี้จังหวัดเพชรบุรีของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าจังหวัดนะครับที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงที่สุดนะครับ เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นรายได้จากการนักท่องเที่ยวในประเทศนะครับส่วนหนึ่งเพราะกิจกรรมที่เราจัดขึ้นที่ชะอำต่อเนื่องมาตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองชะอำท่านนายกนุกูลพรสมบูรณ์และก็ทีมงานทุกคนนะครับที่ได้เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยกันมาตลอดนะครับครึ่งปีที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงปีนี้นะครับและเราทำให้รายได้ของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากนะครับก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับจังหวัดอื่นในภาคตะวันตกนะครับ ซึ่งปกติชะอำเราเนี่ยก็เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวที่สำคัญอยู่แล้วนะครับของจังหวัดเพชรบุรี พอเรามีกิจกรรมการท่องเที่ยวไม่ว่าดนตรีกีฬาเทศกาลอาหารต่างๆนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยนะครับได้มาเยี่ยมชมชะอำเราแล้วก็ได้มาจับจ่ายใช้สอยนะครับมาพักที่นี่ โรงแรมร้านค้าร้านอาหารที่พักนะครับทุกคนก็มีความสุขนะครับก็ ขอบคุณท่านนายกอีกครั้งหนึ่งนะครับที่หยิบยื่นความสุขให้กับผู้ประกอบการชาวชะอำ แล้วก็ ขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่เลือกมาท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีของเรานะครับสำหรับเทศกาลกินหอยตกหมึกชะอำครั้งนี้เนี่ยเป็นอีกบทบาทหนึ่งของเทศบาลเมืองชะอำนะครับที่ได้ร่วมกับสิงห์คอร์ปอเรชั่นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของชะอำในช่วงที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวน้อยนะครับซึ่งเราตัดต่อเนื่องกันมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับในเดือนกันยายนของทุกปีเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะทราบว่าถ้าจะมาทานหมึกอร่อยๆเนี่ยนะครับต้องมาที่อำเภอชะอำครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับชมเชยท่านนายกเทศมนตรีเมืองชะอำแล้วก็ขอให้เทศกาลกินหอยตกหมึกแอทชะอำตลอด แปด วันสำเร็จลุล่วงเรียบร้อยด้วยดีนะครับและขอให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้มาร่วมงานอย่างมีความสุขสนุกสนานประทับใจในร่วมงานเทศกาลของเราในวันนี้นะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานเทศกาลกินหอยตกหมึกแอทชะอำณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
สี่สามสอง หนึ่ง ดูครับ โอ้ เอาละครับนี่คือไฮไลท์ของพิธีเปิดในวันนี้นะครับ